หนาวไหมครับเซียนไอ
โคตรหนาวเลยครับ
ยอมแพ้ไหมครับวันนี้
วันนี้ขอยอมแพ้ก่อนครับแต่วันหน้าของแท้แน่นอนครับ
เซียนไอ เหมือนเดิมครับหนาวเหมือนเดิมครับ
โคตรหนาวครับ
ไม่มีคำว่าของแท้ครับเซียนไอ
ยอมแพ้ก่อนวันนี้
ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผมต้าปาวัดนะครับในคลิปนี้ผมจะพามาดำน้ำยิงปลาที่หมายแม่วังนะครับใกล้ๆบ้านเลยนะครับไม่ต้องออกไปหากินไกลนะครับวันนี้ผมมากับเซียนไอซ์แล้วก็เซียนบัสนะครับ3คนนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าวันนี้เราจะมีปลาใหญ่ให้ชมไหม มุดแรกของวันนะครับ ผมก็หาหมายสวยๆนะครับลงนะครับหมายกอไผ่นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ดำหากระดำกระสูบชะโดนะครับ ว่าจะมีแต้มมายิงไหมแต่หมายมันสวยจริงนะครับ ระยะการมองเห็น คาดว่าประมาณ 30-40% นะครับน้ำไม่ค่อยใสนะครับดูครับ ผมก็ตาม เลาะริมตลิ่งหาแถวกอไผ่นะครับ หมายสวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาให้ชมไหมครับตอนนี้ก็ดำแล้วนะครับ มันเป็นน้ำวนนะครับแล้วก็น้ำมันขุ่นด้วยครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ดำหาแถวกอไผ่นะครับไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ดำครับดำหาครับหาตัวนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ น้ำไม่ค่อยลึกนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็นเซียนไอซ์นะครับตอนกลางคืนผมจะดำ เว้นระยะห่างกันนะครับเพราะว่าดำใกล้กันมันอันตรายนะครับปืนนะครับไม่ใช่ของเล่นนะครับ นี่ครับดำหากอไผ่นะครับ มีไอ้กับปรากฏครั้งหรือเปล่าครับปรากฏครั้ง ไอ้ปรากฏครั้งครับด้านบนครับ อันนี้ ปลาสร้อย โอ้ยกดครั้งครับปลาเพียบเลยนะครับแต่มันตัวเล็กครับผมก็เลยไม่ยิงนะครับ เหมือนว่าผมจะเห็นปลากดครั้งเล็กด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ยิงนะครับมันเล็กเกินนะครับ หมายนี้สวยนะครับหมายกอไผ่ครับแต่ปลาไม่ค่อยมีนะครับปลาเล็กเยอะนะครับเดี๋ยวเราย้ายหมายใหม่กันนะครับไปหาหมายปลาใหญ่กันนะครับผมไปเดี๋ยวมาดูช็อตปลากายยักษ์นะครับ นี่ครับ เป็นจังหวะที่มันว่ายผ่านพอดีนะครับแล้วผมลืมเปิดกล้อง GoPro นะครับก็เลยไม่ได้เห็นช็อตยิงครับ ตัวนี้มีค่าข้าวก็ประมาณ 3-4 โลนะครับโคตรใหญ่ครับดูดิ ปลากายนะครับกายยักษ์ ใหญ่จริงนะครับผมว่ามัน บิ๊กเลยแหละบักเอฟแหละบักเอฟ โคตรใหญ่อะปลากายตัวนี้ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ นี่ผมก็นี่เซียนไอนะครับเซียนไอก็ได้ปลาเลยปลาเพี้ยนะครับปลาเพี้ยตัวแรกของวันของเซียนไอนะครับ ตัวนี้ค่อนข้าง ใหญ่นะครับตัวนี้ไซส์กิโลนะครับ สวยงามนะครับปลาเซียนไอนะครับ เซียนไอก็ไม่ธรรมดานะครับฝีมือก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ดำน้ำเก่งนะครับบอกเลยครับคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เจอ ปลาข้างตลิ่งที่ไหนเซียนไอยิงหมดนะครับคนนี้เก่งจริงครับยอมรับครับนี่ก็เป็นเซียนบาสครับ แต้มแรกของเซียนไอครับปลากาดำครับกาดำใหญ่ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม นี่ผมก็ดำแถวกอไผ่อีกเช่นเคยนะครับ หมายสวยนะครับ นี่ กอไผ่นะครับ ผมก็ดำหา เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไฟข้างหน้านี้เป็นของเซียนบัสนะครับ ดูครับหมายสวยนะครับ เศษไม้เศษอะไรเต็มเลยนะครับ ไม้ ที่มันจมน้ำนะครับ ผมก็ดำหาปลาใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหมครับ ดูนะครับ แต่หมายสวยนะครับ น้ำใสครับ นี่ครับเซียนไอยิงอีกแล้วนะครับ หมานจริงๆคนนี้ ยิงปลากดคางยักษ์ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ ไซส์น่าจะมีประมาณ2 กิโลนะครับเซียนไอนี่คือของจริงครับ ยิงอีกแล้วนะครับโอ้โห เก่งเกินนะครับคนนี้ ดำน้ำลึก 3-4 เมตรนี่สบายเลยนะครับเซียนไอนะครับ ฝีมือเขาไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ ปลากดคางของเซียนไอนะครับ ดูดิ สวยงามนะครับตัวนี้ ไซส์กำลังต้มน้ำใสนี่แจ๋วเลยโคตรอร่อยเลย ฝีมือเซียนไอไม่ธรรมดา จะต้องเอาปลาใส่กระซังก่อนนะครับตอนนี้ ปลามันออกยากเพราะว่าเซียนไอ เอาละครับเซียนไอกำลังเอาปลาออกนะครับ ผมเห็นปลากดคังเซียนไอแล้วคันมือเลยนะครับอยากยิงแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับปลากดคังนะครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ เซียนไอก็ไม่ธรรมดานะครับดำน้ำเก่งเกินนะครับ เอาละครับต่อไปเป็นตาผมดำบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ดำไปเจอปลากาดำนะครับตัวใหญ่นะครับผมก็เล็งดีๆนะครับจังหวะนี้ก็ ปังเรียบร้อยครับ กาดำใหญ่นะครับตัวนี้สายมี2 โลนะครับโดนนะผมก็ยิงจุดสำคัญมาครับ แรงมันเยอะนะครับมหาศาลนะครับน้ำฟุ้งน้ำขุ่นเลยนะครับดูครับ กาดำไซส์นี้ไม่ธรรมดานะครับลาบครับ โอ้แซ่บหลายนะครับตัวนี้ ดูดิ แต้มแรกของวันนะครับกาดำยักษ์นะครับตัวนี้มี2 กิโลนะครับใหญ่จริงนะครับดูครับ ระดับน้ำที่ผมดำนี่ค่อนข้างลึกนะครับ ประมาณ4 เมตรนะครับ4-5 เมตรได้นะครับผมลงไปเนี่ยแบบ มันแบบอื้อหูนะครับน้ำมันก็ลึกพอสมควรนะครับดูครับ กาดำนะครับกาดำตัวนี้มันนอนข้างไอ้ตอไม้ใหญ่นะครับไม่รู้ว่าเป็นตออะไรนะครับน่าจะเป็นตอตะเคียนนะครับโอ้โหไม่ใช่นะครับ ถ้าตอตะเคียนนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ปลาเยอะนะครับไม่ใช่ผีเยอะนะครับเฮ้ ปลาเยอะนะครับเพราะว่า ตอมันใหญ่นะครับปลามันชอบนอนนะครับ ตอตะเคียนไม่รู้ว่าตะเคียนว่าตออะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็พูดไปมั่วจริงๆโอ้โห ไป เดี๋ยวเอาปลาใส่กระชังนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับตัวนี้ สายสวยนะครับปลาเพี้ย แต่เราก็อยู่ตอไม้ใหญ่ที่เดิมนะครับผมดำไปที่แรกเจอไอ้ปากกาดำนะครับผมก็เรียกเซียนไอซ์มายิงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวใหญ่ไหมครับปากกาดำตัวนี้ผมไม่อยากยิงนะครับเดี๋ยวลูกดอกมันจะติดตอไม้นะครับ แต่ผมก็ดำไปเช็คก่อนนะครับ ว่ามีปลาไหมจังหวะนี้เซียนไอก็เล็งนะครับ ยิงเรียบร้อยครับ โดนนะครับ เหมือนว่ามันเอาไม่อยู่ครับหลุดครับ แรงปืนมันไม่พอนะครับปลามันในตัวใหญ่ด้วยครับ ยิงไม่ทะลุเกล็ดนะครับไป เดี๋ยวผมดำต่อครับแต่นี้ผมก็ เจอปลาสร้อยนะครับ ผมก็จะเอามือ จับโชว์นะครับ โชว์กล้องนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ ไม่ได้ครับปลาสร้อยไปแล้วครับ จับคำๆนะครับ จับเล่นนะครับ ไปแล้วครับโอ้โหอดจับเลยนะครับ ตัวนี้ไปแล้วไปลุยกันต่อนะครับดำกอไผ่อีกเช่นเคยนะครับ หาปลากดคางยักษ์นะครับ พูดไม่ทันขาดคำนะครับเซียนไอได้อีกแล้วนะครับปากกาดำนะครับ คนนี้ของจริงนะครับ โอ้โห เก่งเกินนะครับ เซียนไอยิงปากกาดำนะครับ น้ำ ใสนะครับ ตอนนี้ครับ ผมมาดำอีกที่นึงนะครับ น้ำหมายใหม่คือโคตรใสนะครับ แล้วก็หนาวด้วยนะครับ โคตรหนาวอ่ะสั่นกันแบบเหมือนเจ้าเข้าทรงแหละน้องๆๆๆแต่ละคนเนี่ยหนาวจริงนะครับเซียนบัสบอกโคตรหนาวอ่ะนี่ครับปากกาดำนะครับ ของเซียนไอซ์นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ ฝีมือคือไม่มีตกอ่ะ ดำน้ำแบบโคตรเก่งอ่ะ เมื่อกี้เซียนไอซ์เล่นปลาเพี้ยไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ผมก็โชว์ฝีมือผมไปนะครับ ดูนะครับ ผมก็ไม่ธรรมดานะครับ ดำเลาะๆแถวใต้กอไผ่นะครับ ดูครับเห็นปากอะไรดำๆไหมครับปลาเพี้ยครับจากนี้ผมก็ ปั้งเรียบร้อยครับ ผมเล็งเข้ากลางหัวเลยนะครับ โดนครับ ปากกาดำนะครับกาดำไซส์สวยเลยนะครับ ดูครับ ฝีมือผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เซียนไอหยามผมนะครับ ผมก็หยามคืนสิครับตัวนี้ครับ ปากกาดำไซส์สวยเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณกิโลนะครับ ดูดิ หวานเจี๊ยบครับ ไปลุยกันต่อนะครับ มาครับลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้ผมก็ดำต้นไม้ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ไม่ต้นตะเคียนก็ต้นอะไรนี่แหละครับ โคตรใหญ่ครับดูรากมันนี่รากมันใหญ่จริงนะครับ ระดับน้ำลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับ เห็นอะไรไหมครับปากกาดำครับ มันนอนแอบอยู่หลังรากไม้ครับ ตอนนี้ผมก็ยืมปืนเซียนบัสมานะครับ ปืนผมยังไม่ได้ขึ้นลำครับ กำลังเล็งครับว่าจะยิงเข้ากลางหัวนะครับแต่วันนี้ผมก็ยิงครับโอ้โห ไกลเซียนบัสแข็งเกินนะครับ กดไม่ไปเลยนะครับ ผมนี่แบบเกาหัวเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ เสียดายปลาครับปลาเพี้ยแม่งตัวโคตรใหญ่ครับ ใหญ่จริงครับตัวนี้โอ้พลาดเลยนะครับตรงนี้ผมเอาปืนผมยิงดีกว่านะครับ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับพลาดแล้ว1แต้มนะครับ ผมก็ดำตอไม้ใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ เจอกาดำครับนอนข้างตอไม้นะครับจังหวะนี้ก็ยิงนะครับ เรียบร้อยครับปากกาดำไซส์สวยๆนะครับ ดูครับน้ำค่อนข้างลึกนะครับ ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ กาดำนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะครับจังหวะนี้ผมก็ยิงนะครับ ฝีมือผมก็ไม่ธรรมดานะครับ ผีไม่กลัวนะครับ กลัวไม่ได้ปลานะครับ ตอนนี้ครับตอไม้โคตรใหญ่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นตออะไรนะครับ ยาวประมาณ มีแน่นอน 30-40 เมตรนะครับ3 ถึงคน3 คนถึง 4 คนโอบนะครับ ต้นไม้โคตรใหญ่ครับ เดินลากไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาปลาใส่กระซังก่อนนะครับ กาดำนะครับไซส์สวยนะครับตัวนี้ ลุยกันต่อนะครับ ผมก็ดำ ใต้ตอไม้ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตออะไรนะครับ ผีน่าจะเยอะนะครับ ผีหรือคนก็ไม่รู้นะครับ ระดับน้ำประมาณ3 เมตรนะครับ ดูครับ รากไม้เศษไม้เต็มเลยนะครับ ปลาเยอะนะครับ ผมว่านะ หมายแบบนี้ผมชอบนะครับ ปลามันเยอะดีนะครับ ดูครับ ผมก็ดำหาปลาใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะนอนใต้รากไม้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ครับ ดูนะครับ หมายโคตรสวยนะครับ ผมก็ดำหาเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ ดูนะครับ ไม้เพียบเลยนะครับ เชือกเลยวะ ดำกันต่อนะครับ ไม่มีอะไรให้น่ากลัวนะครับ จิตใจแข็งก็ดำไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอขึ้นไปหายใจบนน้ำก่อนนะครับ หายใจให้เต็มปอดแล้วก็ลงอีกทีนะครับ เรียบร้อยครับ มุดแรก ผมก็เห็นปลากระดำยักษ์นะครับกำลังว่ายอยู่ในตอไม้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ มี2ลูกนะครับ ดูดิครับ ตัวนี้โคตรสวยครับ จากนี้ผมก็เล็งก็ยิงครับ เรียบร้อย โดนนะครับ กาดำยักษ์ครับ อยู่ใต้รากไม้ใหญ่นะครับ น้ำความลึกประมาณ3 เมตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 3-4 เมตรนะครับ ดูครับ กาดำตัวนี้ใหญ่จริงนะครับ ไซส์ค่อนข้างสวยนะครับ ปลากาดำพวกนี้มันจะชอบนอนอยู่ใต้รากไม้นะครับ ปลากาดำปลานิลปลากดคังนะครับ ผมนี่อย่างชอบเลยนะครับ หมายแบบนี้นะครับ หมายมันสวยนะครับ ปลาเยอะนะครับ ปลาใหญ่เยอะ ดูครับ ผมก็พยายามเอาปลาออกนะครับ มันออกยากนะครับ เพราะมันนอนอยู่ใต้รากไม้ครับ ผมยิงอัดกับ ตอไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จังหวะนี้ผมก็เรียกเซียนไอซ์มาช่วยนะครับ เพราะว่ามันเอาปลาออกยากนะครับ ผมก็เอาปลากาดำออกจากใต้รากไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายใหญ่นะครับ สายค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวดำกันต่อนะครับ จังหวะนี้ผมก็ดำตอไผ่กอไผ่จมน้ำอีกเช่นเคยนะครับ เป็นหมายที่แบบผมว่าสวยนะครับ น้ำใสด้วยนะครับ ดูครับ หมายกอไผ่จมน้ำนะครับ นี่ครับ ผมเห็นอะไรแวบๆครับ ปลาอะไรครับ ปลากระสูบปลากระดำนะครับ ปลากระดำตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ปลากระสูบผมว่าไซส์สวยอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ยิงนะครับ ผมก็หาปลาใหญ่นะครับ เผื่อมันจะแบบนอนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ดูครับ จังหวะนี้ผมก็เห็นเซนบัสนะครับ เซนบัสอยู่ใกล้ๆผมนะครับ ผมก็เรียกให้มายิงปลากระสูบนะครับ เซนบัสมาแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็ให้เซนบัสยิงปลากระสูบนะครับ ผมก็ชี้เป้าให้เซียนบัสยิงนะครับ ปลากระสุนนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้เซียนบัสก็เล็งแล้วก็ ยิงเรียบร้อยครับ โดนนะครับ ไม่พลาดนะครับเซียนบัส ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ โดนนะครับ ปลากระสุบ จังหวะนี้ผมก็ดำต่อนะครับ เหมือนว่าเซียนไอซ์จะเห็นปลากดคังนะครับ เซียนไอซ์ก็ดำมุดดำหาอยู่นะครับ ว่าตัวมันอยู่ที่ไหนของกอไผ่นะครับ ปลากดคังครับ นี่ครับ ปลากดคังครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ดำหาด้วยนะครับ ดูครับ ยังมีไหมเนาะปลากดคัง ปลากดคังอยู่เห็นหนวดไหมครับหนวดปลากดคังครับขาวๆนะครับ มันอยู่ใต้ตอนะครับมันอยู่ลึกครับยิงยากครับ เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆครับนี่ครับปลาสปาก ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์ประมาณ 4-5 ขีดนะครับตัวนี้ครับ แต่ผมไม่ยิงนะครับตัวมันเล็กนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ นี่ครับเสียนไอ้นะครับเสียนไอ้ก็หาปลากดคัง ผมก็ดำอยู่ใต้ตอไม้นะครับนี่ครับปลาสร้อยใหญ่นะครับตัวนี้โคตรใหญ่นะครับตัวเท่าแขนนะดูดิมันนอนอยู่ใต้ตอไม้นะครับ ผมก็ตามไปนะครับตอนแรกผมตัดสินใจว่าจะไม่ยิงนะครับแต่แบบตัวมันใหญ่ครับรอหน้ารอตาครับจังหวะนี้ผมก็เล็งนะครับเตรียมพร้อมที่จะยิงนะครับ ดูนะครับ ผมขึ้นมาหายใจก่อนนะครับขอหายใจแป๊บนะครับแล้วก็ ลงไปยิงใหม่นะครับ ปลามันยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับใต้ตอไม้ใหญ่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับมือบังกล้องนะครับ นี่ครับผมก็หามุมยิงดีๆนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับนี่ครับปลาสร้อยใหญ่นะครับจังหวะนี้ผมก็ เล็งครับแล้วก็ ปั้งเรียบร้อยครับโดนนะครับปลาสร้อยใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวใหญ่จริงนะครับปลาสร้อยตัวนี้ ตัวเท่าแขนนะ ดูดิ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาออกมาก่อนนะครับดูครับ นี่ครับ ดูความใหญ่ของมันนะครับใหญ่จริงนะครับปลาสร้อยตัวนี้ปลาสร้อยแม่น้ำวังนะครับดูดิ เท่าแขนน่ะ บักเอฟเลยเนี่ยโคตรใหญ่อะดูดิ ไซส์สวยด้วยนะครับตัวนี้ครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผมดำอยู่ใต้กอไผ่ใหญ่นะครับผมเห็นไอโดใหญ่นะครับไซส์นี้ประมาณ 3-4 โลนะครับ ผมยิงอัดมันเข้าในใต้กอไผ่นะครับแล้วปลามันลากมันพาลูกดอกเข้าไปในกอไผ่นะครับ ปัญหาตอนนี้คือลูกดอกออกไม่ได้ครับลูกดอกมันติดอยู่ในกอไผ่ครับตอนนี้ ผมไม่มีปัญญา ที่จะเอาออกมาได้เลยนะครับนอกจากผมจะดึงให้ขาดนะครับดึงให้เชือกมันขาดนะครับ ผมนี่โคตรโคตรเสียดายลูกดอกเลยนะครับ ปลาโดใหญ่นะครับผมยิงปุ๊บแล้วมันพาลากเข้าไปในกอไผ่นะครับ ทำให้ลูกดอกมันติดอยู่ในกอไผ่นะครับมันออกไม่ได้นะครับ ถ้าผมจะมุดเข้าไปในกอไผ่มันก็ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับเพราะว่ากอไผ่หนามมันเยอะนะครับ มันอาจจะกล่องเสื้อผมเสื้อผ้าทำให้เราออกมาไม่ได้นะครับอันตรายนะครับผมต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับดูครับ จังหวะนี้ผมก็ดึงนะครับ พยายามดึงเชือกนะครับ ผมจะดึงให้เชือกมันขาดเลยนะครับ ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกดอกขาดนะครับ เพราะว่าจังหวะที่ผมยิงปลาชะโดอะแล้วมันลากเข้าไปในกอไผ่นะครับ มันทำให้ลูกดอกมันติดอยู่ในกอไผ่นะครับ มันออกยากนะครับ ออกไม่ได้เลยครับ ผมก็ตัดสินใจดึงขาดนะครับ ลูกดอกขาดแล้วนะครับ ต้องทำใจนะครับ ปลาก็ไม่ได้ลูกดอกก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องว่ายน้ำกลับไปหารถนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยนะครับ ว่าจะได้ปลาใหญ่ไหมวันนี้ ไปชมผลงานกันเลยครับ
หนาวไหมครับเซนไอ
โคตรหนาวเลยครับ
ยอมแพ้ไหมครับวันนี้
วันนี้ขอยอมแพ้ก่อนครับแต่วันหน้าของแท้แน่นอนครับ
เหมือนเดิมครับหนาวเหมือนเดิมครับ
โคตรหนาวครับ
ไม่มีคำว่าของแท้ครับเซนไอ
ยอมแพ้ก่อนวันนี้
วันนี้ยิงปลาไปกี่ตัวครับ
วันนี้ยิงไป3แต้มครับแต่ ไซส์ big ๆเลยครับ
ของแท้
ยิงปลาเพี้ย2ตัวแล้วก็ ปลากดครั้งใหญ่ครับ
กดคัง
<laughs> โอ้ยโอ้ย แต่ได้ไฮสดยิงกันวันนี้
หนาวเกินนะครับ ช็อตยิงออกเพียบเลย ได้ตัวอยู่มั้งบางตัวก็ไม่ได้ยิง
เขาเปิดคลิปเดี๋ยวรอชมคลิปใต้น้ำเลยครับอีกอะ
บางตัวก็ไม่ได้ถ่ายไป โคตรแนว เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าแน่คลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปรับชมผลงานที่บ้านผมเลยนะครับ ว่าจะได้ปลาใหญ่ไหมวันนี้ได้ปลาเยอะไหมวันนี้เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ กับ หมายแม่น้ำวังนะครับต้าปลาวัดนะครับ